วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาพี่น้องมาได้เมนู แกงอ่อมหวายพี่น้องเอ้ยแบบฮ้อนๆครับเบิ่งเอามาเทให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ แกงหวายใส่เห็ดเฟืองแน่พี่น้องเอ้ยหวายแน่กระดูกหมูนำเป็นไดมันดี หมูสดๆครับ ผัดโตกประทาดใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ หวายเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
โอ้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ตาสะอ่อน
ดูบ่เบิด
กระดูกหมูพี่น้อง พี่ตอนวายเฮาเอาแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้โอ้ยหอนไอตุดๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนครับมื้อนี้ใส่กับข้าวเหนียว มาสองคนกับน้องกันครับมื้อนี้ ไปพอลายใหญ่ห่างพี่น้อง ลงมือเลยละเบ้อ พอดำนี่มากหวาย จัดหวายก่อนเลย
ก็บ่มัก
น้องกันเอาขึ้นมาแฮนเลยครับบ่ต้องซักมัน
มันฮ้อน
หยิบขึ้นมา
เอ้าเก็บโครงกระดูกมันด้วย
หยิบขึ้นมา
โอ้ยฮ้อน ปจิกะ
หยิบขึ้นมา เดี๋ยวเข้า แกงใส่ผักนางตู้อ่อนครับมัน จังว่าบ่ทันละกากินเห็ดเฟืองอยู่มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลายคนมาจากเห็ดเฟืองเพิ่นถามว่าลูกชิ้นบ่พ่อดำบ่แม่นครับนี่คือเห็ดเฟือง เพิ่นนี่ฮ้อนถึงครับ พี่น้องว่าแกงไวคือเป็นตอนไว้พอดำปีอยู่พี่ครับ นี่ เห็ดโอตัวอยู่พี่น้อง
อืม บ่เดี๋ยวโครง
เอาข้าวใส่มันจังแซ่บ แบบแตกให้ลิ้นเลย เอาเลยหยิบเลย
ตอนนี้แหละ
พอดำและเป็นผู้ซับ
เอ้า ซับแบบนี้หยัง
แม่นตอนใหญ่ๆพอดำมา โอ้ไผ่ตูอ่อนครับผักนางตูอ่อน ใส่เข้าไป ต้มกระดูกหมูให้เปื่อยก่อนครับเราก็จึงต้มไว้อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
หวายมันจะออกขมจักน้อยครับ มาแกงใส่มันๆ เขาเอิ้นว่าอำลำพี่น้อง
เผ็ด
กินหมูกับว่าเผ็ดป่ะเนี่ย
ถือพริกนะ
เบิ่ง เป็นซี่โครงหมูครับใส่มื้อนี้
หูบ่เสียงหยังตั้มตั้ม
ให้จักโลกมาเนี่ย ถ้าแม่นระเบิดให้ ระเบิดสิให้จักโลก
อืม ครับ เป็นไห้
ลองเฮ็ดบ่
200,000
เอาเบิดดวง ดอกนี้คือใหญ่ดีแท้ เป็นได้มันบ่เปื่อยบ่
ตอนมันเปื่อยจนนี่นะมันเล่นได้ปะ ถ้ามันเปื่อยบุญเนี่ย
โอ้เบิดสองอันแหละ คือยอดเลยครับระเบิดเข้าอีกบ่
อุ้ย
ดูแล้วพยายามผมเบิดละอันแล้ว
เผ็ด
เฮ็ดหยัง
มัน กับพริก
ชิมดูตอนบ่ายแล้วก็บอกรสชาติพี่น้องนำ
พอดำบอกแล้ว
ให้พ่อดำชิมรส
อันใหญ่ อันใหญ่นี่โคตรน้อยเด้ อันน้อยก็คือน้อย อันใหญ่ก็คือน้อย อืม
แซ่บแห้ง แม่นอยู่
อ
สูตรฝีมือแม่นกคืรับ
ม อืม
คือกินไปจะแซ่บฮะ มันแซ่บอีหลีครับ ดอกใหญ่ๆ เบิดข้าวปั้นหนึ่ง
สองปั้น
สองแล้ว ยับเข้ามา พี่น้องสิบ่เห็น โอ้ บักเนื้อๆ เลยตัวนี้ เอาข้าวใส่ มันเผ็ด เอาข้าวใส่
มันมีแนวแต่
เผ็ดก็กินข้าวแล้ว
มันก็บ่เซา
เอาหวายนำพ่อดำนี่เห็นปะ มื้อนี้มายามแลงครับ แดดอยากส่องแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ ซี่โครงใหญ่ๆ เลยละเบ้อ ทั่วไปผม หวายครับ เห็นแล้ว พี่ ว่ามันออกมาจากแดดส่องแล้วพี่น้อง แดดกำลังเริ่มส่องมาครับ ไล่แล้ว
ไล่เฮาเมือแล้ว
นั่น เอาเบิดจากเมือเฮา ของแซ่บอีสานบ้านเฮา พ่อดำเคยไปตัดอยู่ในระเบิด หนามหลายๆ ครับ
ฮะ
หนามอันนี้แหละ หนามหวายนี่ แต่ว่าแกงนี่แซ่บครับ
กันก็เคยอยู่กับแม่จัน กันก็เคยอยู่กับแม่จัน
แซ่บล้านโลก
ก็บ่ซ้ำใจอ่ะ
เก่งหมอ
เริ่มอิ่มละ
อิ่มแล้วติ พี่แต่ใส่ติ๊บข้าว
พ่อดำก็อิ่มแล้ว
เนาะ
มันกินกับบักหลายคำเลย
แม่น ขอกินกระดูกหมูครับบาดนี้
กินคำเลยบ่ อ่ะ เบิดแล้วทะ อีกหนึ่งตอน
หนึ่งตอน
โอ้ย ตอนนั้นกันให้พ่อดำเลย
เอาให้ระเบ้อเอา บ่มีดูก พ่อดำจะเอาต้นมีดูก นี่ มีดูกเห็นบ่
ทำเหมือนกัน
เอาแซ่บๆ ตอนนี้ระเบ้อ ขออนุญาตเล็มหวายก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ลุ่มครับ
ท่านบอกว่าแซ่บ หวายมันชิ้นใหญ่อะบอก
ระเบ้อบ่ชิมเบิ่งอะ ทั้งเทื่อติดใจ
จะมักจะบอก
ทางพ่อดำแปนเลยครับ หกกระทั่งระเบ้อพี่น้องเอ้ย
ต้นหกบ่หกทางหนึ่งนี่
ทางพ่อดำเบิดครับ เหลือแต่ระเบ้อ ระเบ้อเบิดสามตอน ซดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับมื้อนี้ กับบ่าวระเบ้อสองคนพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สำหรับมื้อนี้ครับ แดดส่องมาแล้วพี่น้อง และกะทางช่องเฮาครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นอึ่ง บ่ว่าสิเป็นต่อ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นลูกฮวกครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ หรือว่าหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้พ่อดำเป็นขะแนงหน่อไม้อ่อนๆ ครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ พิมพ์คำว่าสนใจครับ พี่น้องสนใจหยังก็พิมพ์เข้าไปเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ